สวัสดีครับ พบกับนายแพทย์พิเชฐบัญญัติกับ เรื่องราวดีๆทางสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของการแพทย์แผนไทยที่ได้พยายามเล่าให้ฟังมาหลายๆคลิปหลายๆเรื่องนะครับซึ่งผมเองก็ เรียนจบแพทย์แผนปัจจุบันมาก่อนแล้วก็ทำงานใน โรงพยาบาลหลายแห่งนะมีประสบการณ์ในการตรวจรักษาผู้ป่วยสิ่งสำคัญตอนเรียนแพทย์แผนปัจจุบันอันหนึ่งก็คือการเรียนพื้นฐานที่จะทำให้เรา รู้จักร่างกายของมนุษย์ทั้งในส่วนที่ปกติ และในส่วนที่ผิดปกติซึ่งไอ้ตอนเรียนที่ปกติก็เริ่มตั้งแต่การเรียน วิชากายวิภาคศาสตร์ซึ่งจะบอกเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะ อวัยวะต่างๆของคนเรา แล้วก็สรีรวิทยาที่จะบอกถึงหน้าที่การทำงานต่างๆของส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ชีวเคมีซึ่งจะบอกถึงกลไกระดับเล็กๆนะที่เรียกว่าเซลล์หรือภายในเซลล์ในการที่จะขับเคลื่อนการทำงานของร่างกายซึ่ง ก็จะทำให้เราเข้าใจความปกติและมาเข้าใจความปกติเมื่อการทำงานเหล่านี้อวัยวะเหล่านี้หน้าที่ต่างๆเหล่านี้ผิดปกติไปเนี่ยก็จะแสดงออกอาการหรืออาการแสดงของโรคออกมาแล้วแพทย์ก็สามารถที่จะบอกได้ว่าอาการแสดงของโรคนั้นนะมันเกี่ยวพันกับความผิดปกติของอวัยวะส่วนใดแล้วก็อวัยวะส่วนนั้นมีความผิดปกติหรือมีพยาธิสภาพอย่างไรมีกลไกการเกิดพยาธิสภาพที่ผิดปกติอย่างไร ก็มีการเรียนพยาธิวิทยาพยาธิสรีรวิทยา แล้วก็มีการเรียนในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เป็นเชื้อก่อโรคที่เรียกว่าจุลชีววิทยาปรสิตวิทยาปรสิตวิทยาก็จะเกี่ยวกับพวกหนอนพยาธิต่างๆแล้วก็พวกโปรโตซัวซึ่งเป็นพยาธิตัวเล็กๆที่สามารถอยู่ในร่างกายอยู่ในเลือดหรืออยู่ในเซลล์ได้ ในขณะที่จุลชีววิทยาก็จะเรียนสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เล็กมากที่สุดก็คือไวรัสแบคทีเรีย แล้วก็มาเป็นริกเกตเซียแล้วมาเป็นเชื้อราต่างๆนั่นก็เป็นพื้นฐานซึ่งการเรียนเรื่องของร่างกายของคนเราในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ก็คนเราก็จะประกอบไปด้วยร่างกายหรือ body แล้วก็จิตใจหรือ mind มี body มี mind เป็นองค์รวมด้วยกัน จริงๆแล้วถ้ามองในเรื่องของสุขภาพหรือ health หรือสุขภาวะเนี่ยก็จะมองนอกจากร่างกายและจิตใจแล้วยังมองไปถึงครอบครัวชุมชนสังคมแล้วก็ยังมองไปถึงสิ่งที่สะท้อนความเป็นตัวตนสะท้อนความคิดความเชื่อความคาดหวังนะความเป็นตัวตนของบุคคลคนนั้นที่เรียกว่าจิตวิญญาณหรือ spiritual เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึง สุขภาพแบบองค์รวมหรือสุขภาวะแบบองค์รวมเนี่ยก็จะพูดถึงสุขภาพหรือสุขภาวะทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจ ทางด้านสังคมและทางด้านจิตวิญญาณ ในประเทศไทยเราเนี่ยพอใช้คำว่าจิตวิญญาณก็จะมีคำว่าจิตวิญญาณมีคำว่าวิญญาณที่ตีความแตกต่างกันไปค่อนข้างเยอะวิญญาณในทางพุทธศาสนาก็จะหมายถึง consciousness หรือการรับรู้แต่วิญญาณในความรู้สึกของผู้คนคนไทยซึ่งมีความเชื่อเรื่องผีมาก่อนเนี่ยก็จะพูดถึงวิญญาณที่เป็นวิญญาณภูตผีต่างๆนะฮะอันนี้ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่แตกต่างกันไปในประเทศไทยก็เลยไม่ใช้คำว่าสุขภาวะทางจิตวิญญาณหรือ spiritual well-being แต่ไปใช้คำว่าสุขภาวะทางเชาวน์ปัญญาหรือ intellectual well-being ทีนี้ในการเรียนร่างกายมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่แพทย์ไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบันหรือแพทย์แผนไทยต้องเรียนเนี่ยจะมีการจำแนกร่างกายมนุษย์ออกเป็น2ส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็นสิ่งที่จับต้องได้คือเป็นรูปหรือเป็นร่างกายที่เรียกว่า body กับส่วนที่เป็นความรู้สึกนึกคิดจิตใจซึ่งเป็นส่วนที่จับต้องได้ยากเป็นนามธรรม ไม่ใช่รูปธรรม ก็จะเรียกว่าจิตใจเพราะฉะนั้นร่างกายและจิตใจก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญทีนี้ในส่วนของร่างกายเนี่ยในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็จะมองว่าร่างกายประกอบไปด้วยส่วนต่างๆเป็นระบบระบบ เรียกว่าระบบอวัยวะเช่นระบบประสาทระบบหายใจ ระบบไหลเวียนโลหิตระบบผิวหนังจะมีคำเรียกที่อาจจะแตกต่างกันไปถ้าเราเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์ซึ่งพูดถึงรูปร่างลักษณะหน้าตาของอวัยวะก็จะใช้คำเรียกระบบต่างๆที่บ่งบอกถึงลักษณะหรือองค์ประกอบของอวัยวะต่างๆในลักษณะที่เรียกว่ากายวิภาคศาสตร์เช่นระบบผิวหนัง ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้นแต่ถ้าพูดในมุมของสรีรวิทยาซึ่งเขาก็จะพูดในเชิงของการใช้ประโยชน์ของอวัยวะต่างๆหรือการทำหน้าที่ของอวัยวะต่างๆแต่ที่เขาจะเรียกว่าระบบผิวหนังเขาก็จะไปเรียกว่าระบบห่อหุ้มร่างกายแทนที่จะเรียกว่าระบบทางเดินหายใจเขาก็เรียกว่าระบบหายใจระบบทางเดินอาหารก็จะเรียกว่าระบบย่อยอาหาร ระบบหัวใจและหลอดเลือดก็จะเรียกว่าระบบไหลเวียนโลหิตอย่างนี้ซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยเราก็มักจะเรียกรวมๆกันเป็นลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะที่เรียกว่ากายวิภาคและสรีรวิทยานะครับก็จะเรียนรวมๆกันไปคือลักษณะเป็นยังไงแล้วก็ทำหน้าที่อย่างไรจากระบบอวัยวะก็จะประกอบด้วยอวัยวะ หลายๆอวัยวะมาทำหน้าที่ร่วมกันที่เรียกว่าออร์แกน จาก organ system ก็เป็นออร์แกนเช่นระบบย่อยอาหารหรือระบบทางเดินอาหารก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะตั้งแต่ปากหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไปจนถึงทวารหนักแล้วก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกที่ช่วยในการย่อยอาหารเช่น ต่อมน้ำลายตับถุงน้ำดี ตับอ่อน สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะมาประกอบการทำงานเกิดเป็นระบบย่อยอาหารขึ้นมา และจากอวัยวะก็จะลึกย่อยไปอีกเป็นเนื้อเยื่อ ในอวัยวะหนึ่งๆอาจจะมีเนื้อเยื่อหลายชนิดนะอาจจะมีทั้งเนื้อเยื่อบุผิว เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เนื้อเยื่อระบบประสาท เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อก็แล้วแต่ก็จะประกอบกันไป แล้วจากเนื้อเยื่อก็จะลงลึกไปอีกว่าเนื้อเยื่อเหล่านี้ประกอบไปด้วยเซลล์ชนิดต่างๆ คำว่าเซลล์ก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ที่ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในตัวเอง คงสภาพความมีชีวิตของเซลล์ไว้ได้ และตามทฤษฎีเซลล์เนี่ยเซลล์ก็จะเกิดจากเซลล์เดิม เซลล์จะมีลักษณะเหมือนเดิม แล้วก็เซลล์สามารถที่จะคงสภาพหรือรักษาสมดุลของชีวิตไว้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเซลล์เนี่ยในทางชีววิทยาก็จะเริ่มต้นจากเซลล์ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อหรือทิชชู แล้วจากเนื้อเยื่อก็จะประกอบเป็นอวัยวะหรือออร์แกน และจากอวัยวะก็มาทำหน้าที่ร่วมกันเชื่อมโยงกันเกิดเป็นระบบอวัยวะหรือ organ system แล้วจากระบบอวัยวะต่างๆก็มาประกอบกันจนเป็นร่างกายของคนเรา อันนี้ก็เป็นมองในทางชีววิทยา ถ้าลงลึกไปอีกในทางเคมี ก็จะพบว่าเซลล์เนี่ยยังแบ่งย่อยออกไปได้อีกนะ เซลล์เนี่ยเกิดจากองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของเซลล์มารวมกัน องค์ประกอบของเซลล์เหล่านี้ทำให้เซลล์เนี่ยสามารถมีลักษณะที่จำเพาะเฉพาะส่วนของตัวเองได้ดูแลตัวเองนะครับ มีปฏิกิริยาต่างๆในเซลล์ดำรงสภาพความเป็นเซลล์ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเรียกว่าองค์ประกอบของเซลล์ไอ้องค์ประกอบของเซลล์เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวห่อหุ้มเซลล์ ตัวห่อหุ้มเซลล์เนี่ยถ้าเป็นเซลล์สัตว์ก็คืออย่างพวกคนเรานะเป็นพวกสัตว์ก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์ แต่ถ้าเป็นพวกพืชก็จะมีผนังเซลล์หรือ cell wall เข้ามาประกอบด้วย ทีนี้ในทางการแพทย์เราก็จะเรียนในของมนุษย์ก็จะประกอบไปด้วยส่วนห่อหุ้มเซลล์ที่เรียกว่า cell membrane ซึ่งมีลักษณะที่จำเพาะคือเป็นเยื่อเลือกผ่านไม่ยอมให้ใครผ่านง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งแปลกปลอมจะเข้ามาเขาก็ไม่ยอมให้ผ่าน ผ่านได้เฉพาะสิ่งที่เซลล์ต้องการหรือสิ่งที่มีเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลาไวรัสโควิด -19 มาที่เซลล์เนี่ยมันก็เข้าไม่ได้ มันจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อมันมีกุญแจบางอย่างที่เปิดประตูเซลล์นะนั้นมีตัวรับที่เซลล์แล้วมีกุญแจมันโควิด -19 เนี่ยมาถึงปุ๊บมันจะหาประตูที่จะเข้าเซลล์ก็จะหาไอ้จุดที่จะสามารถรับเข้ามัน จุดที่มันจะรับมันเข้าไปอยู่ในเซลล์นะ ประตูของเซลล์ที่จะเปิดรับมันเนี่ยตัวนี้เขาเรียกกันว่า receptor นะก็คือ ACE2 receptor หรือ ACE2 receptor เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่รับโดยที่เจ้าตัวไวรัสโควิด -19 ก็จะใช้ spike protein หรือโปรตีนที่หนามแหลมเนี่ยเป็นกุญแจนะมาไขประตูตรงนี้ แล้วก็ พอไขเสร็จประตูเปิดมันก็เอารหัสพันธุกรรมของมันเนี่ยใส่เข้าไปในเซลล์ แล้วก็ไปยึดครองเซลล์ใช้สารสำคัญสำคัญใช้เอนไซม์ใช้นู่นใช้นี่ภายในเซลล์เนี่ยมาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวใหม่ๆขึ้นมาเป็นการขยายพันธุ์ของมันขึ้นมาก็ทำให้เซลล์นั้นถูกยึดครองโดยไวรัสแล้วก็ติดไวรัสได้ซึ่งถ้าเกิดไม่มี ACE2 receptor แล้วก็มันไม่มี spike protein ที่เป็นโปรตีนที่จะเป็นกุญแจไขเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถเข้าเซลล์ได้เพราะเซลล์เรามีคุณสมบัติพิเศษในการเป็นเยื่อเลือกผ่านหรือ semi permeable membrane นั่นเอง เยื่อเลือกผ่านหรือ cell membrane เนี่ยจะมีความสามารถที่จะไม่ยอมให้อะไรเข้าไปง่ายๆศูนย์กลางการควบคุมสิ่งต่างๆของเซลล์ที่เรียกว่านิวเคลียสนิวเคลียสก็จะประกอบไปด้วย DNA กับ RNA หรือโครโมโซมซึ่งเป็นตัวเก็บรหัสพันธุกรรมแล้วก็ตัวรับคำสั่งรหัสพันธุกรรมมาทำปฏิกิริยาเคมีต่างๆให้เกิดขึ้นภายในเซลล์ภายในไซโตพลาซึม และส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมก็คือส่วนที่ไม่ใช่นิวเคลียสอยู่ในเซลล์แล้วไม่ใช่นิวเคลียสเป็นไซโตพลาซึมและไซโตพลาซึมพูดง่ายๆก็มี2ส่วนคือส่วนที่เป็นของเหลวก็เรียกว่าไซโตซอลกับส่วนที่เป็นของแข็งก็เรียกว่าออร์แกเนลนะออร์แกเนลต่างๆเช่น endoplasmic reticulum นะไลโซโซมไมโตคอนเดรียต่างๆพวกนี้อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ก็ยังแบ่งแยกได้อีกแล้วก็พบว่าในทางเคมีบอกว่าเซลล์ส่วนประกอบต่างๆของเซลล์เนี่ยมันมาจากโมเลกุลนะโมเลกุลคืออะไรโมเลกุลก็คือการจับตัวกันของ ธาตุแต่ละธาตุจับกันแล้วมันเป็นโมเลกุลที่เรียกว่าเป็นมหาโมเลกุลครับเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่เป็นโมเลกุลที่เจอในสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไบโอโมเลกุลหรือชีวโมเลกุลนั่นเองนะฮะมันชีวโมเลกุลก็จะประกอบไปด้วยโมเลกุลเล็กๆมาต่อกันจนเกิดเป็นโมเลกุลใหญ่จนเกิดเป็นองค์ประกอบต่างๆของเซลล์ขึ้นมา คิดว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ทำให้ผู้ชมผู้ฟังได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือองค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานทางด้านการแพทย์ทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยซึ่งจะทำให้เราเข้าใจกลไกต่างๆการเกิดโรคด้วยความจำเป็นว่ามันไม่ใช่แค่เอายาดีๆมาใช้เอายาตำรับเอาสมุนไพรนู่นนี่มาใช้แค่นั้นนะครับแพทย์จะต้องเรียนรู้เรื่องร่างกายมนุษย์ด้วยคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ